สวัสดีนะครับ พี่น้องชาวสรรพากรทุกท่านนะครับ พวกเราคงทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีเรื่องที่น่ายินดี และน่าภาคภูมิใจของพวกเราชาวสรรพากรอย่างยิ่งนะครับ ที่คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ มอบรางวัลเลิศรัฐยอดเยี่ยมประจำปี 2564 นี้ให้แก่กรมสรรพากรนะครับ
รางวัลเกียรติยศเลิศรัฐยอดเยี่ยม ได้แก่ กรมสรรพากร
ขอแสดงความยินดีกับกรมสรรพากรด้วยนะคะท่านอธิบดีนะคะท่านอธิบดีนะคะอาจารย์วิษณุเห็นแล้วนะคะ
ท่านยิ้มท่านยิ้มให้กับท่านอธิบดีให้ให้ให้ท่านเอกนะครับท่านเอก
ค่ะ
ด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
รางวัลเลิศรัฐยอดเยี่ยมนี้เป็นรางวัลสูงสุดของรางวัลเลิศรัฐทั้งหมดนะครับ ที่มอบให้กับหน่วยราชการที่ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นสำเร็จเป็นเลิศแห่งหน่วยงานภาครัฐทั้งปวง อันนี้เนี่ยเป็นที่น่าภาคภูมิใจมากที่กรมสรรพากรคว้ารางวัลสุดยอดของปีนี้ และอีก 7 รางวัล ประกอบด้วยสาขาแรกคือสาขาบริการประชาชน อำนวยความสะดวกประชาชน ซึ่งเราได้มา 5 รางวัลนะครับ ทั้งรางวัลในการอำนวยความสะดวกประชาชน ช่วยผู้ประกอบการในช่วงโควิด
รางวัลบริการภาครัฐประเภทยกระดับบริการที่ตอบสนองต่อสถานการณ์โควิด -19 ถือว่าเป็นรางวัลใหม่
ค่ะ
ครั้งแรกในปีนี้นะครับ ระดับดีเด่นได้แก่ กรมสรรพากร
จากผลงานการยกระดับบริการที่ตอบสนองต่อสถานการณ์โควิด
แหม
-19 ค่ะ
รางวัลในการยกระดับการบริการประชาชน โดยการเอาดิจิตอลมาใช้ทำกระบวนการทางภาษีทางดิจิตอล Tax from Home จากที่บ้านได้ทุกกระบวนการ
รางวัลบริการภาครัฐประเภทยกระดับการอำนวยความสะดวกการให้บริการประเภทรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ดีเด่นได้แก่กรมสรรพากรโอ้โหท่านบดี
มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเรียกว่าวันนี้ตอนเย็นไม่ต้องไปเต้นแอโรบิกกันแล้วนะคะกองเชียร์เชียร์ตรงนี้ก็ออกเหงื่อแล้ว
รางวัล Tax Account ที่ประชาชนบุคคลธรรมดาสามารถมาเช็คค่าลดหย่อน โดยไม่ต้องเก็บเอกสารอีกต่อไป
รางวัลบริการภาครัฐประเภทพัฒนาการบริการระดับดี ได้แก่ กรมสรรพากรกองมาตรฐานการจัดเก็บภาษี ระบบ My Tax Account
รางวัลที่เราไปเชื่อมโยงกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าทำให้บริษัทห้างร้านไม่ต้องไปจดทะเบียนหลายที่สามารถทำจุดเดียวที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือที่กรมสรรพากร ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนนิติบุคคล ภาษีนิติบุคคล หรือภาษีมูลค่าเพิ่มทำให้อำนวยความสะดวกง่ายขึ้น
รางวัลบริการภาครัฐประเภทบูรณาการข้อมูลเพื่อการบริการระดับดี
สามหน่วยงานได้แก่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าสำนักงานประกันสังคมและกรมสรรพากร โอ้โห
โอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
และในเรื่องของการที่เราเอาระบบบล็อกเชนมาใช้ในการคืนภาษีให้นักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นระบบแรกของโลกนะครับที่ช่วยลดขั้นตอนต่างๆ
บริการภาครัฐประเภทนวัตกรรมการบริการระดับดีได้แก่
กรมสรรพากร
กองเชียร์กองเชียร์
นอกจากนี้ยังได้รางวัลก็คือการเปิดระบบราชการ Open Government ให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียบริษัทสตาร์ทอัพมาร่วมพัฒนากระบวนการทางภาษี เช่น กระบวนการที่เราทำผ่านนวัตกรรม Hackathon
รางวัลการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมประเภทรางวัลเปิดใจ ใกล้ชิดประชาชน ระดับดีเด่นได้แก่
กรมสรรพากร
กองเชียร์เราก็สู้ตายนะฮะให้รู้ว่าใครเป็นใครนะ
ประเด็นที่ดีอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอน
ดูสิครับว่าใครจะเหนื่อยก่อน
นอกจากนี้เรายังได้รับรางวัลในการบริหารจัดการของภาครัฐ ทั้งผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ทั้งการวางแผนกลยุทธ์ ทั้งการบริหารบุคคล และการบริหารกระบวนงาน อันนี้เป็นรางวัลสุดท้าย รวมทั้งหมด ปีนี้เราได้ทั้งหมด 8 รางวัลนะครับ
รางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ 4.0 ยกด้วยเลยนะคะ ผลงานของพวกเรานะคะชาวกรมสรรพากรดีใจด้วยนะคะ ที่ท่านอาจารย์วิษณุท่านรองนายกบอกนะคะว่าซุปเปอร์เลิศรัฐอ่าซุปเปอร์เลิศรัฐ
อ๋อถ้าทำได้ซ้ำๆซ้ำๆหลายๆปี
ใช่นี่แหละค่ะซุปเปอร์เลิศรัฐ
อ่า
การที่กรมสรรพากรคว้ารางวัลเลิศรัฐยอดเยี่ยมในปีนี้นะครับ ถือเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน ซึ่งเป็นเรื่องยากมากนะครับ ที่หน่วยราชการใดราชการหนึ่ง จะคว้ารางวัลสูงสุดของกพรเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน ผมอยากให้พวกเราชาวสรรพากร ภาคภูมิใจกับรางวัลนี้ เพราะรางวัลนี้เป็นรางวัลของพวกเราทุกคนชาวสรรพากร และอยากให้รางวัลนี้เป็นเครื่องจูงใจ เป็นแรงผลักดันให้พวกเรามุ่งมั่นปฏิบัติราชการ ยกระดับศักยภาพของกรมสรรพากร ให้เป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนา เปลี่ยนแปลงเป็นฟันเฟืองหลักในการพัฒนาประเทศต่อไป ขอบคุณครับ